สำบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่านทุกหม่องสุบ่อน มื้อนี้มาพ้อช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ปู้ ใกล้ขนาดพี่น้อง สิเก็บผ่อนข้าวพี่น้อง มาฮอดแล้ว เป็นหวัดเลยพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดนาน้องดำ น้องเอิง เฮ็ดหยังเอิง หึ ว้า เฮ็ดหยังเฮ้ย โอ้ พี่น้อง สิเก็บเนาะ สิเก็บข้าวเพิ่นก็งามอยู่เด้อ แต่มันห่างเนาะ เอาไป มา หมุนว่า โอ้โห ควายกินเบิดอันนี้ เซเว่นดำภาษา โอ้ คุ้มป่า โอ้ น้องหลายเติบเด้อ มาจนก่อยเนาะ น้องเอิง ยังหมดแล้วบ่ไอ้นะ ชะนีป่า ยังบ่แล้วติฮะ อยู่เฮ็ดหยังคือบ่แล้วสักเทื่อ โพดแท้ฮะ ยังบ่แล้ว สาวสนัดบ่ได้มาบ่
เป็นหยังคือบ่มาแต่เช้าบ่
ยังลูกอยากเต้าแต่ว่า
โอ้ย มีลูก
แม่ตัว
สบายดีพี่น้อง
ค่ำบ่มานะพี่น้องเนาะ
มากับไผ ย่างมาบ่
มากับลูกสาวจ้า
ย่างมา เออ ไปบ่โทรให้เป็นประหลาด
ลง เฮ้ย ลงขึ้นขนาดได้ย่างมานี่ บ่ยอด
สบายดีป้าลุง
แม่น เออ ฮะ แม่น เออ แม่น
โทรบอกสิพาลงขึ้นขัว
ฮะ บ่ให้เอ็นอยากเวียกให้เอ้ย ล้างถ้วยยังพอแล้ว แม่น บ่เฮ้ย บ่ให้จักซอยนะ
มาก็ดีใจเลย
แม่น มาขอดไปซาย คือเพิ่นมาขอด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ไปธุระ ไปธุระ
ไปธุระ ขามพ่อมัดอันนั้นก่อยบ่ได้ครับ
เออ มันพอมัดบ่ได้
นั่นแหละ เออ สบายดีปะลุงไว้ โอ้ย กูเขียนนานเด้ ฮะ
มาทางเฮือนบ่
นั่งอยู่เฮือนลงคลิปหากะ ลงคลิปหากะแล้ว บ่ให้เช้าของเอ็นเป็นหยัง มันคือขึ้นแดงบ่ หมู่บ้านนี่เช้าเอ็นติดเหลืองหมู่บ้านนี่
ยังคือติดเหลือง
มาแก้ข่าวซอยเพิ่นพี่น้อง แซ่น้องดำไปไส
บ่เห็นบ่อยู่เฮือน
บ่เห็นได้
เอาน้องขึ้นเฮือน
บ่เห็น ขนาดนั้นห้องดำดำก็คือบ่คาน
รถก็บ่มีบ่
เออ
ไปบ้านบาบอยค่ะบ่
บ่ ไปหยัง
นี่แต่ว่าเฮาสิเมือบ้านบาบอย
ไปบ้านบาบอยซั่น หัวเฮ้ย เป็นหยังสิหายบ่หึ เออ
โทรถามไอ้เฒ่าโคตร
ถามบ่นะ
บ่
คือบ่โทรถามเอง เบอร์โทรก็มี
คือบ่ถามเบิ่ง โอ้ย เกลียดสิซับหัวเว้ย ว่าเกลียดสิซับหัวมื้ออื่นครับ ผู้แม่ก็ได้ บ่ นั่นเท่านี้บ่ ตอนแรกสิบ่แล้วแต่ตอนแลง
เก่งแท้เฮ้ย
ห้วยเมานะพี่น้อง ตั้งมาซอยเดี๋ยวนี้ อย่าไป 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 อย่าให้ อย่าให้ ฮะ
อัน
ว่าตานะ
น้ำนอนน้ำบ่าตานบ่
จ้าป้าถ่ายคลิปเบิ่ง เบิ่ง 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 หัว
บ่าตานชอบแล้วได้บานกินน้ำนอนน้ำ
บ่ย้าน หัวเฮากะไปมัดข้าวนาสตอดเมื่อวานนี่
โอ้
อยากหลายเฮ้ย แล้ว แล้ว
แล้ว แล้วเต็งเสียเต็ง
แล้ว แล้วนี่ตะปั่นบัดนี้
โอ้ย เสียเต็ง
คนเบิดมื้อ
เอาว่าสิสาเต็ง
หลักแล้วก่อนว่า
เต็งน่ะ
ว่าเนี่ย ห้างแตน มักลูกสาวหลักมาว่ามานำนะ
เออ อันนี้
โอ้ย มาเอานำไก่เด้
เออ
หลักมานำเลยนะนี่
เอาคือมานำจ้ะ
นี่มาสองตัวพอได้พอ
ก็จ่อยงามอยู่บ่ขาวนี่
เออ ก็งามอยู่ น้ำก้อยบ่ล่ะ ก็งามอยู่เนาะพี่น้องเนาะ งามอยู่
แต่มันก่อยนะเฮ้ย
ก่อยพอมาแล้ว
เกี่ยวบ่ทันเด้
เกี่ยวบ่ทัน คือบ่จ้างคนบ่
ตังค์บ่มี บ่มีตังค์ แล้วจ่อยมาซอยกัน
เคยเห็นบ่ปลาเกี่ยวข้าวอยู่
เกี่ยวข้าวผู้เดียวน่ะ เกี่ยวจักคนเลย
ผู้เดียวคือสิแล้วแหละ ผู้มักก็มัด เออ คือแล้วปลาขึ้นน้ำบ่ได้หลายปานนั้น มาสองไฮ่
มาสี่ไฮ่ค่ะ ย่านสาวจ่อยบ่ได้มาซอยแม่ย่าพี่น้องเอ้ย
แล้วทางเฮาก็ได้เกี่ยวเนาะพี่น้อง ของเฮาก็แล้วเด้ แล้วก็เฮาก็ขนข้าวปั่นข้าวพี่น้อง
สาวจ่อยสิบ่ได้มาซอย
ก็เอาข้าวขึ้นเล้ามาเนี่ย บ่แบบว่าเฮาเวียกหลายเนาะ แต่สิสบายซอยยา
ใครจะเกี่ยวข้าวมาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังทันอยู่
นะ
สิได้เกี่ยวพี่นาแล้วบัดนี้
เป็นนาแล้วบ่
มามื้อนี้ก็บ่อื่นก็ยังทันอยู่พี่น้องเอ้ย
มันบ่ฮื้อเด้
มื้อฮื้อยังบ่ทันอยู่พี่น้อง
เออ ได้คนบ่ เนี่ยเกี่ยวได้สิกอมึงเด้ ใครมันอยู่หัวเนาะ แปะหัวเลย
แม่นแปะหัวเฮ้ย
ป๊าด มันคือแดดบ่นี่บ่ฮะ
แดดอีหลี แดดจนบ่มีลมพุ้นละ
นั่นได้ว่ามาเกี่ยวข้าวซอยแน่ว่าซั่น
แดดจนบ่มีลม
ค่าหญ้าก็บ่หลายเนาะ
ให้ลูกจะไผเกี่ยวแทน
เนาะ เออ มาเข้าห่มไปไว้ เอ้ย ฮ้อนอ้าว อันนี้ร้อน มันลม ฮ้อน ฮ้อน สนับเพิ่นบ่ได้มาบ่
เออ บ่ได้มา เอาหลาน เอาอันนี้ เออ พ่อกับแม่เขามาเด้
เธอมาแต่เช้าบ่
เออ มาแต่เช้าก็ได้เลย มาแต่ 3 มื้อนี่ได้แต่งมา
หัว แต่ว่านะ แต่ว่าผักกะเกี่ยวพี่น้อง ผักที่ปล่อยงูปล่อยควายนะ
แม่น หน้าเขาเจ้าสิแล้วเบิดเลย แล้วเบิดแล้วนะเฮ้ย เป็นหน้าเต็งค่ะ นาเต็งอยู่เฮือนก็ยังหาไฮ่ก็ได้เฮ้ย
อ้าว ว่าไปละ
มันเป็นข้าวเจ้า
เออ
มันหากำลังเข้ามาได้เดียวนี่
บ่ แน่ เฮ็ดกิน
ข้าวเจ้ากับข้าวเจ้ากับคนไทยนะ
เออ เฮ็ดกินข้าวเหมาติแหละ
เฮ็ดบ่เฮ้ย เฮ็ดเฮ้ย
ว่ามืดตามเมื่อตุ้ยเหือแตกเหือแตน เออ เพื่อสิได้กิน กินพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ตำยากได้ตำข้าวเหมาเนี่ย
กินได้ก็เหมาะมันแข็ง
มันแข็ง มันอ่อน
ปวดบัดท้องแข็ง
คือเฮาซื้อนะ
แบบนี้เต็งมันบ่มากนะแบบนี้
แม่น
บ่ได้กินได้แบบนี้
เอ็มมีแต่ซื้อกินได้
ซื้อกินแต่เอาอัน 20 บาทมาเฮ้ย กำหนึ่งก็พอ
แม่น
20 บาทกำหนึ่งแล้วก็มากินกับหมู
โอ้ย กิน
ถ้ากระต่ายจนว่าปวดเบิดแล้ว
กินไปนะเด้อ หญ้าหลายเลยครับ
ผู้บ่าวสองคนนะเฮ้ย
ว่าท่าน แม่บ่โทรมาหาบ่ บ่ โทรมาแล้ว โทรมาหาข่อยแล้วบ่ได้รับสาย ว่าพี่น้องสิคือครึ้มเนาะ
ครึ้มนะไคแน่เฮ้ย
แม่น ถ้ามันแดดมา ถ้ามันแดดบ่ได้อันไหนพี่น้อง แดดแล้วเฮาก็อยู่บ่ได้นะพี่น้อง แดด
อันนี้ก็ครึ้มแล้วเลยแบบนี้มันก็ดีได้เฮ้ย
ดีคือกันให้มันบ่ได้ มันจะบ่เมื่อยเนาะ
แม่น มันมีก้อนเมฆก็บังน้อยๆ
เออ มันได้ไปบ้านหลังสีเขียวบ่
เออ แม่น
ปตสาผู้
แม่น
มาเกี่ยวข้าวซอยนะสาวจ่อยเพิ่นว่า น้องขอเพิ่นก็ไปโรงเรียนเนาะ
ฮ้อนขนาดนั้นเฮ้ย
แม่น
ก็บ่ซื้อได้เย็นๆมาผางไงเฮ้ย
จะสิซื้อหยังเริ่ม จะเอาหุงมาตำกินว่าเริ่ม
เอามาอยู่หุงนะ
เริ่มนึกว่า
โอ้ยเสี่ยวมันก็เป็นอันน่ะ
เริ่ม
กินข้าวก็ยังหวานนี่เสี่ยวนี่
กินปลาแดกก็กินพี่น้อง กินไปกินจากก็กินไป
ปลาแดก มีแต่ปลาแดกกับอัน
ไปเลยพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์ พ้อใหม่คลิปหน้า สบายดี